รายการคำตอบชีวิต
คำถามคาใจ ชีวิตเกิดได้ไผกำหนดมา ยังสงสัยว่ามีบ่ชาติหน้าหรือว่าแค่ตาย เฮ็ดบุญหยาดน้ำทำตามเพิ่นว่าก็บ่มั่นใจ คันตายแล้วสิไปไสบ่เคยมีไผให้คำยืนยัน
ช่วงเรื่องจริงจากพระคัมภีร์ เรื่อง ผู้คุมคุกชาวเมืองฟิลิปปี เอามาจากพระคัมภีร์กิจการบทที่ 16 พวกที่ได้ติดตามพระเยซูก็ได้เดินทางไปทั่วโลกเพื่อสิไปเว้าเรื่องข่าวดีเกี่ยวกับพระเยซูให้คนอื่นได้ฟัง แล้วก็ได้มีผู้ติดตามสองคน เล่ามีชื่อว่าเปาโลกับศิลาส เพิ่นได้พากันไปเมืองต่างๆเพื่อสิเว้าเรื่องข่าวดีนี่คือกัน มีเทื่อหนึ่ง เปาโลกับศิลาสเพิ่นได้เดินทางไปเมืองฟิลิปปี พอฮอดมื้อหยุดพักเพื่อนมัสการพระเจ้าประจำสัปดาห์ พวกเล่าก็ได้ออกไปหิมแม่น้ำนอกประตูเมือง อันเป็นหม่องที่พวกเล่าคิดว่าน่าสิมีคนใส่หม่องหันเป็นหม่องประชุมอธิษฐาน พวกเล่าสองคนได้นั่งลง แล้วก็เว้ากับพวกแม่ญิงที่ซุ่มนุ่มกันอยู่หัน มีแม่ญิงผู้หนึ่งนางมีชื่อว่าลิเดีย ลิเดียผู้นี้เป็นคนขายผ้าอันมีราคาแพง และนางยังเป็นคนที่นับถือพระเจ้า ในขณะที่นางลิเดียกำลังฟังเล่าเว้าอยู่นั่น พระเจ้าได้เปิดหัวใจของนาง แล้วนางก็เชื่อในสิ่งใดที่เปาโลเว้า นางก็เลยได้รับบัพติศมาหรือว่าพิธีจุ่มน้ำพร้อมกับสู่คนอยู่ในเฮือนซ่านของนาง แล้วนางก็ได้ขอให้เปาโลกับศิลาสไปพักอยู่หม่องเฮือนของนาง นางบอกว่า ถ้าพวกท่านเห็นว่าอีสันเป็นคนที่เชื่อในพระเยซูอย่างอีหลี ก็ขอให้มาพักมาเซาอยู่เฮือนของอีสันเด้อ ว่าสั่นละเปาโลกับศิลาสก็เลยได้ตอบตกลง มีอยู่มื้อหนึ่ง ในตอนที่เปาโลกับศิลาสกำลังสิไปหม่องสำหรับการอธิษฐาน พวกเล่าได้พ้อกับนางทาสผู้หนึ่ง ซึ่งถูกวิญญาณชั่วสิงอยู่ มันเฮ็ดให้นางทาสสามารถทำนายทวยทักอนาคตได้ นางทาสหาเงินให้กับเจ้านายได้เป็นจำนวนบักหลาย นางทาสได้ย่างตามเปาโลไปต่อยๆ แล้วก็ฮ้องตะโกนว่า คนพวกนี้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุด พวกเขาได้มาบอกให้ท่านฮู้ว่าสิหลุดพ้นจากบาปได้จังใด นางทาสฮ้องตะโกนจังซี่อยู่หลายมื้อ จนเปาโลทนบ่ไหวแล้ว เปาโลก็เลยหันไปเว้ากับวิญญาณชั่วที่สิงอยู่นั่นว่า ในนามของพระเยซู เฮาขอสั่งให้เจ้าออกจากร่างของนางผู้นี้เดี๋ยวนี้ แล้วมันก็ออกจากร่างของนางทาสปุบปับเลย พอเจ้านายของนางทาสเห็นว่าเบิดหวังที่สิหาเงินหาทองได้แล้ว พวกเขาก็เลยไปลากเอาโตของเปาโลกับศิลาสไปหาเจ้าหน้าที่ แล้วเจ้านายของทาสหญิงผู้นี้ก็ตะโกนบอกเจ้าหน้าที่ว่า ผู้ชายสองคนนี้เขามาก่อกวนในบ้านในเฮือนของพวกเฮา แล้วยังมาสั่งสอนให้คนเฮ็ดกับสิ่งที่ขัดประเพณีของพวกเฮานำ จากหั้นหมู่คนทั้งหลายก็เข้ามาหุมทุบตีเปาโลกับศิลาส แล้วก็ลากเอาโตสองคนนี้ไปโบยตีแล้วก็ขังคุกไว้ นายคุกถูกสั่งให้คุมขังอย่างแน่นหนาเพื่อบ่ให้พวกเล่าหนีไปได้ เขาก็เลยเอาพวกเล่าไปขังไว้อยู่ห้องขังชั้นในพูนพร้อมกับเอาโซ่มาล่ามไว้ บัดนี้พอประมาณเที่ยงคืน ตอนที่เปาโลกับศิลาสกำลังอธิษฐาน แล้วก็ฮ้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอยู่ แล้วก็มีพวกนักโทษกำลังฟังอยู่ มันก็ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นอย่างรุนแรง จนฮากฐานของคุกมันสั่นสะเทือน แล้วประตูทุกบานก็เปิดอ้าออกเบิด โซ่ที่ใส่ล่ามนักโทษก็หลุดออกมานำ นายคุกพอตื่นขึ้นมาเห็นประตูคุกเปิดอ้าอยู่จังสันก็คิดว่าพวกนักโทษได้หนีออกไปเบิดแล้ว นายคุกก็เลยซักดาบออกมาเพื่อที่สิฆ่าโตตาย แต่เปาโลก็ฮ้องบอกว่า หยุดอย่าฆ่าเจ้าของ พวกเฮายังอยู่หม่องนี้ครบเบิดสุคน นายคุกก็เลยสั่งให้ติดไฟขี้กระบอง แล้วก็แล่นเข้าไปเบิงอยู่ในห้องขังด้านใน นายคุกก็หมอบกราบลงอยู่ซื่อหน้าเปาโลกับศิลาสบ่จักกราบบ่จักย่านจนโตสั่น แล้วนายคุกก็พาโตเปาโลกับศิลาสออกมา นายคุกถามว่าท่านครับผมต้องเฮ็ดจังใดผมคือสิรอด เปาโลกับศิลาสเลยตอบว่าจงเชื่อในพระเยซูแล้วเจ้าสิรอดรวมไปฮอดสู่คนอยู่ในเฮือนซ่านของเจ้านำแล้วเปาโลกับศิลาสก็ได้เว้าข่าวดีเกี่ยวกับพระเยซูให้นายคุกกับคนในเฮือนของนายคุกฟัง หลังจากหั้นนายคุกกับครอบครัวเพิ่นก็ได้รับบัพติศมาหรือว่าพิธีจุ่มน้ำในตอนนั้นเลย นายคุกเพิ่นได้พาเปาโลศิลาสไปเฮือนของเพิ่น แล้วก็เอาข้าวปลาอาหารมาให้กิน แล้วบัดนี้สู่คนอยู่หันก็ดีใจหลายแฮงเพราะว่าสู่คนได้เชื่อในพระเจ้าแล้ว ในเช้ามื้อต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้มาปล่อยโตเปาโลกับศิลาสไปพอเปาโลกับศิลาสออกจากคุกแล้วพวกเล่าก็ได้กลับไปเฮือนของลีเดีย พวกเล่าได้ไปพ้อกับคนที่เชื่อในพระเจ้าแล้วก็ได้ให้กำลังใจแก่คนเหล่านั้นหลังจากหั้นเขาทั้งสองก็ได้เดินทางต่อไปเมืองอื่นๆ ช่วงเรื่องจริงจากพระคัมภีร์ ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิต สนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม 093-417-0405 Facebook รายการคำตอบชีวิต